เอ๊ะ ข่าวด่วนนี่นา ข่าวอะไรกันนะ
หยุดนะ ทุกคนรู้หรือไม่ ทุกวันนี้การถูกโจรกรรมทางออนไลน์ สร้างความเสียหายได้ในมูลค่ามหาศาลเลยนะ แล้วเราจะป้องกันตัวเองจากการโจรกรรมได้อย่างไร วันนี้น้องอบรมมี 7 เคล็ดลับมาบอก ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลย อันดับแรก ไม่คลิกลิงก์หรือเปิดไฟล์เมลที่น่าสงสัย 2. ติดตั้งและอัปเดตแอนตี้ไวรัสอยู่ตลอดเวลา ถ้าหากยังไม่ติดตั้งให้รีบติดตั้งเลยนะ แค่นี้โทรศัพท์ของเราก็ปลอดภัยจากไวรัสวายร้ายแล้ว 3. Backup ข้อมูลอยู่เสมอ เมื่อหากพลาดการ backup ข้อมูล ก็จะช่วยในการรับมือกับความเสียหายหรือลดความเสียหายได้ น้องอบรมมี 2 วิธีในการ backup ข้อมูล อย่างแรกคืออัพบนคลาวด์ อย่างที่ 2 คือ external hard disk 4. ดาวน์โหลดโปรแกรมจากแหล่งที่เชื่อถือได้ ไม่ว่าจะเป็น Apple Store Microsoft Store และ Play Store ก็จะมีแอปพลิเคชันที่น่าเชื่อถือ และถูกตรวจสอบมาบ้างแล้ว น้องอบรม confirm เลย 5. เข้าเว็บไซต์ที่มี HTTPS เพื่อนๆลองสังเกตหน้า address ที่มีคำว่า HTTPS และมีกุญแจล็อก โดยปกติเว็บไซต์ที่เป็นทางการหรือเว็บไซต์ทั่วไปก็จะต้องมีหมดแล้วนะ 6. ตั้งรหัสผ่านให้มีความปลอดภัยสูง รหัสผ่านจะต้องมีอย่างน้อย 8 หลักขึ้นไป ต้องมีอักษรพิมพ์เล็ก พิมพ์ใหญ่ สัญลักษณ์ และตัวเลข 7. ไม่เผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวต่อพื้นที่สาธารณะ และนี่คือ 7 เคล็ดลับที่น้องอบรมนำมาฝากทุกๆคนนะ หวังว่าทุกๆคนจะสามารถนำไปปรับใช้และเกิดประโยชน์ได้ ไว้พบกับน้องอบรมใหม่นะ บ๊ายบาย